การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนพี่สาวจอมวีนกับคุณแม่ช่างบ่น เรื่องนี้มาจากหัวข้อพี่สาวใจร้ายกับคุณแม่ขี้บ่นค่ะ ซึ่งน่าจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่ตกสำรวจเช่นเดียวกัน โดยขอขอบคุณบทบางส่วนที่พี่นำมาดัดแปลงจากน้องโบค่ะ เพียงออตื่นได้แล้วนะ พี่สาวเราน่ะเขาลุกไปตั้งแต่เช้ามืดแล้วเนี่ย โห คุณแม่ โรงเรียนอยู่แค่ฝั่งตรงข้ามเองค่ะ แล้วนี่ก็เพิ่งหกโมงเช้า คนอยู่ใกล้นี่แหละตัวดีชะล่าใจก็เลยไปสาย อ่ะ ไปเพียงออไปอาบน้ำเวลาน่ะมันเดินเร็วนะ เฮ้ยค่ะคุณแม่ พี่พบสุข พี่สาวเราไปตั้งแต่ไก่โห่ไปเปิดโรงเรียนหรือไงนะ เอ้า ถ้ามัวแต่แซะพี่สาวตัวเองน่ะ จะไปสายเอานะ ตื่นเช้าไว้น่ะ ดีแล้วลูก ค่ะค่ะ เมื่อเช้ายายพบเขารีบมาก ไม่รู้ว่าได้กินข้าวกินปลาหรือยังเนี่ย ถ้าให้ฉันเดานะ นางไม่ได้รีบไปโรงเรียนหรอก แวะไปหากิ๊กก่อนแง่แง่ ชื่นใจพี่ดีใจมากนะจ๊ะ ที่พบสุขนะออกมาให้พี่เห็นหน้าช่วงเช้าสักแป๊บหนึ่งแบบนี้
ก็พบคิดถึงพี่ไทม์เมอร์นี่คะ
แหมน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเลยแฟนใครเนี่ย
โห แค่นี้พบก็หลงจะแย่อยู่แล้วนะคะพี่ไทม์เมอร์ ต่อไปเนี้ยห้ามไปหวานกับใครแล้วนะ
จ้าพี่น่ะก็มีแต่พบสุขคนเดียวนี่ล่ะ พี่พบเมื่อเช้าพี่มาเกือบไม่ทันเข้าแถวสารภาพมานะว่าแวะไปไหนมา
ฉันก็มีเพื่อนของฉัน อย่ามายุ่งเรื่องฉันได้ไหม แกน่ะเป็นน้องสาวฉันนะ ไม่ใช่แม่
พี่พบสุขฉันรู้นะว่าเดี๋ยวนี้พี่ริอาจเล่นแอปหาคู่
นี่แกยายเพียงอ
พี่พบมันเจ็บนะ
ฮะ ก็ดีแล้วไง แล้วถ้าแกขืนปากสว่างไปฟ้องแม่ ได้เจ็บตัวมากกว่านี้แน่
พี่พบเปลี่ยนไปมากเพราะผู้ชายคนนั้นงั้นเหรอ พอเลยนี่วันหยุดก็จริงแต่แม่ไม่อนุญาตให้พวกแกไปไหนทั้งคู่แหละคุณแม่คะหนูอยากไปทำรายงานที่บ้านเพื่อน
นั่นสิคะ หนูเองก็มีนัดติวนะคะคุณแม่
เกี่ยงกันดีนักอดทั้งคู่นั่นแหละ แม่สรุปให้พบสุขลูกน่ะไปช่วยแม่ขายของเย็นนี้ส่วนลูกเพียงออยู่บ้านอ่านหนังสือแล้วก็ทำความสะอาดบ้านให้เรียบร้อย โห
โห
คุณแม่
คุณแม่ ยายเพียงอก่อนฉันจะไปฉันถามอะไรแกหน่อย
เฮ้ยว่ามาสิคะคุณพี่สาว
ทำไมแกกับพี่ไทม์เมอร์ถึง add friend เฟซบุ๊กกันแกไปอ่อยเขาใช่ไหม
พี่กำลังหาเรื่องนะพี่ภพมันน่ะ add มาเองแล้วก็คุยจีบฉันด้วยไม่เชื่อดู
ฉันไม่เชื่อพี่ไทม์เมอร์ไม่ใช่คนแบบนั้นแกนั่นแหละที่พยายามแย่งแฟนคนอื่น
เฮ้ยนี่พี่ภพมันเกินไปแล้วนะพี่กำลังหลงผู้ชายรู้ตัวหรือเปล่า
น้อยไปด้วยซ้ำอย่าให้ฉันจับได้ว่าแกตีท้ายครัวฉันและถ้าเรื่องถึงหูแม่เห็นดีกันแน่
อ้าวนี่ยายภพลูกค้าเขาสั่งไว้มาช่วยแม่มัดถุงหน่อย
ค่ะค่ะคุณแม่ เอ๊ะนั่นพี่ไทม์เมอร์
ยายภพเอ๊ะลูกคนนี้เหม่ออะไรอยู่ได้
เขาไม่รู้สินะว่าแม่ฉันขายของอยู่ตรงนี้ก็เราเพิ่งคุยกันไม่นานนี่แล้วนั่นมากับใครอ่ะท่าทางอีอ๋อ ยายเพียงอมานี่สิฉันขอยืมโทรศัพท์แกหน่อย
เมื่อบ่ายพี่ทำฉันแสบมากเรื่องอะไรฉันจะให้ยืม
เอามานี่เถอะนะ
เฮ้ยพี่เป็นอะไรอ่ะร้องไห้ทำไม
เฉยๆนะออนไลน์อยู่ด้วยสินะรีบตอบทันทีเลยด้วย
นี่แม่สองใบเถาเข้านอนได้แล้วนะลูกพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนอ๋อค่ะคุณแม่ พี่ภพยังไม่มาอีกให้ตายเถอะไปแวะที่ไหนเนี่ยแถมเมื่อคืนก็มีท่าทีแปลกๆยืมมือถือเราไปส่งแชทให้อีตานั่นแน่ๆแต่ส่งอะไรอ่ะลบออกไปหมดเลยแฮะ มาแล้วจ้าเพียงอ งานเนี้ยได้แอมทั้งพี่ทั้งน้องแง่แง่
สวัสดีค่ะพี่ไทม์เมอร์
อ้าวเฮ้ยน้องพบสุขทะทำไมถึงได้มาอยู่ที่นี่ล่ะครับ
พี่คงตกใจมากสินะคะที่ไม่ใช่ยายเพียงอน้องสาวพบ
โถที่รักไม่ใช่อย่างที่คิดนะยายนั่นมันอ่อยพี่มันให้ท่าพี่พี่ก็เลย
พอกันทีพบรู้ความจริงหมดแล้วว่าพี่เป็นคนหลายใจเจ้าชู้ขนาดไหน
พบจ๋า
พบเห็นพี่กับผู้หญิงที่หน้าเซเว่นแล้วพบก็อ่านแชทที่พี่คุยกับน้องสาวพบหมดแล้วยายเพียงอไม่ได้ให้ท่าพี่เลยสักนิดแล้วที่สำคัญนะแชทเมื่อวานที่นัดพี่ออกมาไม่ใช่ยายเพียงอพิมพ์แต่เป็นพบพิมพ์
พบสุขเดี๋ยว
เลิกตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จได้แล้วเราเลิกกัน
โถเว้ยยังไม่ได้อะไรเลยสักอย่างพังหมดเลย
พี่ขอโทษนะเพียงอที่ผ่านมาพี่หน้ามืดตามัวยังไงคนในครอบครัวก็หวังดีกับเรามากกว่าคนนอกอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรหรอกพี่พบสุขพี่เข้าใจฉันน่ะฉันก็ดีใจมันผ่านไปแล้วให้มันเลยไปเถอะนะ อ้าวคุณแม่มายืนตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ดีจังที่แม่ขายของหมดเร็ว หายากนะ ที่เห็นสองพี่น้องพูดจากันดีๆอ๋อแล้วก็ฟังแม่นะสองสาว ที่แม่บ่นจำจีจำไฉไปบ้าง ก็เพราะว่าแม่เป็นห่วง แล้วก็รักเราทั้งคู่เลย
ค่ะ คุณแม่พบน่ะรักคุณแม่นะคะพบจะไม่ทำให้คุณแม่ต้องหนักใจอีกแล้ว
หนูก็ด้วยค่ะ ก็เรามีกันอยู่แค่สามแม่ลูกเองนี่คะ พี่น้องกันเนี่ยก็อาจจะมีกระทบกระทั่งทะเลาะกันไปบ้างนะคะ แต่ยังไงพวกเราก็เป็นพี่น้องกัน และนี่ก็เป็นเรื่องแนวสถาบันครอบครัวนะคะ ถ้า เอฟ ซี ใหม่ดูแล้วชอบ ก็ฝาก Subscribe และกระดิ่งช่องให้กันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ